หนึ่งในสวนสาธารณะที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกคือ
ก็
Stanley Park ในแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาสวนเนี้ยเป็นสวนที่ใหญ่มากๆๆๆเป็นที่ตั้งของป่าอายุร้อยปี
สวน เป็น
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็มีท่าเรือยอชก็มา หรือจะใช้บินเป็นสนามบินน้ำก็ได้ ใหญ่ขนาดเนี้ยแน่นอนเรื่องเล่าเยอะสุด และคนเขาก็นิยมมาเดินเล่นริมทางเดินที่นี่ ออกจากในเมืองหนีความวุ่นวายหนีจาก homeless มันเดินเล่นชิลๆริมอ่าวแล้วยิ่งมาช่วงที่เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะเว้ย ใบไม้ในสวนนี้เปลี่ยนสีได้สะใจ แต่งชุดมายังไงให้เข้ากับสถานที่ สีปีนี้สีน้ำตาลเท่านั้น มาแคนาดาแล้วเห็นใบเมเปิลสีแดงสะใจ และอีกอย่างสัญลักษณ์ก็คือ Canada Goose ขนห่านที่นุ่มและอบอุ่นที่สุด สัตว์ที่นี่เยอะมาก หมาป่าก็มีนะต้องระวังน้องๆเขาออกมาด้วย ใหญ่ขนาดเนี้ยแน่นอนเรื่องแปลกๆต้องมี ที่นี่เป็นที่ตั้งของเสาทอติม เป็นเสาที่ชนเผ่าโบราณท้องถิ่นมอบให้กับเมืองแวนคูเวอร์ แกะสลักเป็นเรื่องราวมีสัตว์ป่าในตำนาน และเรื่องราวเหนือธรรมชาติ บอกเล่าผ่านเสาหินทอติมแบบนี้ เป็นจุดสำคัญในการเรียนรู้วิถีชนพื้นเมือง และที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของ Lost Lagoon เป็นที่ฝังศพของชาวพื้นเมืองทำให้บางจุดในพื้นที่นี้ก็มีคนเห็นสิ่งลี้ลับที่อธิบายไม่ได้อยู่ด้วย บางคนก็ว่าที่นี่มีอุโมงค์ใต้ดินที่ทหารสมัยก่อนเอาไว้ใช้เดินทาง ในสวนจะมีรูปปั้นของชาวพื้นเมือง อันนี้คิดว่านางเงือก แต่พอมองใกล้ๆ เอ้า ชุดนักประดาน้ำมีหน้ากากมีตีนกบนี่ว่า และก็มีบั้งไฟมังกรจีนอีก เรื่องเยอะมากเอาดิ สวนเนี้ยมาเที่ยวเดินวันเดียวยังไงก็ไม่หมด เหมือนหนึ่งสวนพันเหตุการณ์ ก็ถ้าใครมาแวนคูเวอร์นี่เป็นหนึ่งสถานที่ที่พลาดไม่ได้เลยนะเว้ย